สวัสดีจ้าเซลออมคูโบต้าบ้านดุงจ้ามื้อนี้เซลออมสิมารีวิวรถขุดให้เบิ่งนะจ้ะจะเป็นรถขุดมือสองนะจ้ะที่อยู่ทางหลังออมนี่จ้ะมีมีหลายคันเลยจ้ะคันแม่นลูกค้าสนใจคันใดกะ โทรมาสอบถามเซลออมได้จ้ะเบอร์โทร ศูนย์หกหนึ่งศูนย์สองศูนย์หกสี่สี่สี่นะจ้ะรถอยู่คูโบต้าบ้านดุงจังหวัดอุดรนะจ๊ะคันนี้จัดโปรโมชั่น ดาวน์รับรถอยู่ที่หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นบาทนะจ๊ะตรวจเช็คพร้อมใช้งานจ้ะเดี๋ยวเราไปเบิ่งรอบๆคันกันเลยจ้ะ สวัสดีจ้า เซลออมคูโบต้าบ้านดุงจ้ามื้อนี้เซลออมสิมารีวิวรถขุด เค เอ็กซ์ ศูนย์สามสาม แบบติดแอร์นี่เนาะจ้ะคันนี้เป็นรถปี หกหกจ้ะได้พันสามร้อยชั่วโมงเนาะจ้ะดาวน์รับรถอยู่ที่หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นบาทเด้อจ้ะราคาเงินสดอยู่ที่แปดแสนสองหมื่นห้าพันบาทจ้ะรถตรวจเช็คพร้อมใช้งานเนาะจ้ะงวดรายเดือน สี่ปีสิตกรายเดือนเดือนละ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันสี่ร้อยหกสิบเจ็ด บาท สี่ปีเด้อจ้ะสี่สิบแปดงวดจ้ะอันนี้คือรอบๆคันยังบ่ได้อันตรวจเช็คนะจ้ะคันจองแล้วจังสิเอาไปเช็คให้จ้ะลูกค้าสนใจกะ โทรสอบถามเซลออมได้เด้อจ้ะเบอร์โทรออมกะ ศูนย์หกหนึ่งศูนย์สองศูนย์หกสี่สี่สี่จ้ะอยู่คูโบต้าบ้านดุงจังหวัดอุดรนะจ๊ะเป็นรถปีหกหกเด้อจ้ะเขามาลองขับได้จ้ะอยู่ร้านกะมีหลายคันให้เลือกนะจ้ะนี่จ้ะ